เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 396นะซึ่งหลวงพี่อยู่ที่วัดท่าตอนวันนี้ก็ได้อ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ 31 32 33 ของ ฉบับมหามกุฏมานะซึ่งก็มีทั้งถ้อยคำที่เป็นพระสูตรต่างๆหรือถ้อยคำที่เป็นวลีหรือเป็นประโยคเช่นคำว่าผู้เกื้อกูลมารดาบิดานะย่อมพบความเจริญในชีวิตเป็นมงคลแก่ชีวิตนะผู้ประพฤตินอบน้อมนะต่อผู้ใหญ่นะหรือผู้ที่มีปัญญาอันยิ่งเองนะที่จะรู้ แยกแยะนะความผิดชอบชั่วดีนะหรือการมีสติเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในตัวเรานะหรือการเป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือ ความน้อมไปด้วยความศรัทธาแห่งคำสอนแห่งคุณงามความดีหรือการบำเพ็ญสมณธรรม นะหรือในเรื่องราวของความเพียรชอบในโลกุตละนะการเข้าไปถึงสุคติโลกสวรรค์นะกรรมที่เป็นฝ่ายธรรมมีความรุ่งเรืองนะหรือกรรมอันธรรมมันเป็นแดนเกษมเนี่ยบรรลุด้วยความไม่ประมาทเหล่านี้เป็นต้นนะ ซึ่งในปฐมวัชชีสูตรนะในพระไตรปิฎกเล่มที่31นะก็เป็นเรื่องราวของการที่ว่าพุทธองค์ทรงตรัสว่าการไม่เห็นในอริยสัจสี่นะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยเราก็ยังไม่หลุดพ้นยังต้องท่องเที่ยวไปในสารวัฏ นะจนกว่าเราจะเห็นในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่างจริงแท้ภพใหม่จึงจะไม่เกิดคือหลุดพ้นอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ใน ปฐมพลสูตรนะในพระไตรปิฎกเล่มที่31นี้ก็เช่นเดียวกันที่เป็นการกล่าวถึงธรรม4ประการนะก็คือ1การ คบสัตบุรุษนะคบสัตบุรุษคบคนที่มีปัญญาเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคล นะหรือการฟังพระสัทธรรมคำสอนนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะหรือการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายนะคือโยนิโสมนสิการนั่นเองหรือการปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นในเนื้อหาใน ปฐมพลสูตรต่างๆนะส่วนในเล่มที่32ก็จะเป็นเรื่องราวของเอกปุคละบาลีนะซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าบุคคลผู้เป็นเอกเกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็เพื่อการเกื้อกูลเพื่อความสุขนะของชนเป็นอันมากเพื่อความอนุเคราะห์แก่โลกแก่ชาวโลกนะเพื่อความสุขแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะและสามารถที่จะแผ่ประโยชน์เกื้อกูลไปด้วยความมี เมตตาเหล่านี้เป็นต้นนะหรือในเรื่องราวของปณิหิตาอัชวัค ซึ่งเป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงจิตที่ไม่ขุ่นมัวก็เช่นเดียวกับ คนที่ยืนอยู่บนฝั่งนะมองเห็นน้ำใสนะเห็นหอยโข่งเห็นหอยทากเห็นฝูงปลาเห็นก้อนกรวดอะไรต่างๆเห็น กระเบื้องอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าด้วยความใสของน้ำเพราะตัวเองนั้นมีจิตที่ไม่ขุ่นมัวเหล่านี้เป็นต้นนะส่วนในเล่มที่33ก็เป็นเรื่องราวของ สมาปฏิวัตินะซึ่งเป็นเรื่องราวในพระสูตรถึง17พระสูตรนะซึ่งเท่าที่หลวงพี่จำได้ก็คือคำสอนเกี่ยวกับความอ่อนโยนความเป็นผู้มีวาจาอ่อนหวานนะความมีขันตินะความไม่เบียดเบียนการมีสติการปฏิบัติในสมถะในวิปัสสนาความไม่ท้อถอยนะมีความภาคเพียรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงในพระไตรปิฎก เล่มต่างๆที่หลวงพี่ได้กล่าวมานั้นเนี่ยนะก็ มีความสอดคล้องนะในโลกุตตรธรรมในการดำรงชีวิตนะแม้แต่ในหลักของ การมีความสามัคคีนะการเป็นผู้มีทานปิยวาจา อัตถจริยาสมานตัตตาในเรื่องราวของสังหวัตถุสี่คือเรื่องของความสัมพันธ์นะของ ความเป็นมนุษย์นะการวางตัวที่เหมาะสมการมีอัธยาศัยที่ดีความเป็นผู้ที่มีความเรียบง่ายไม่เป็นคนเรื่องมากนะดำรงชีวิตอยู่ก็ อยู่กับธรรมชาติดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสมดุลนะมีความสงบสุขนะไม่คิดเล็กคิดน้อยนะ มีความเติบโตทางจิตใจนะที่แท้จริงมีความคิด ที่สร้างสรรค์นะคิดในสิ่งที่ดีงามนะ ซึ่งความคิดเนี่ยมันก็เกี่ยวกับใจที่พระองค์ก็ทรงตรัสว่าใจนั้นเนี่ยเป็นใหญ่เป็นประธานนะทุกสิ่งนั้นสำเร็จด้วยใจเพราะนั้น ใจที่ดีที่งามนั้นเนี่ยก็ย่อมเป็นสิ่งที่สามารถที่จะสร้าง บารมีแก่ตัวเราได้เพราะชีวิตของคนเรานั้นไม่จำเป็นต้องร่ำรวยล้นฟ้าเพียงแค่ตื่นมาแล้ว มีความสบายใจมีรอยยิ้มนี่ก็ถือว่าเป็น ที่สุดของชีวิตนะเพราะฉะนั้นในการดำรงชีวิตที่ได้พึงมีความเคารพมีความเข้าใจใน ผู้อื่นสามารถที่จะว่าในวาระสุดท้ายของชีวิตก็สามารถที่จะแวดล้อมไปด้วยคนที่อยู่ใน ครอบครัวหรือคนที่เป็นที่รักต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในถ้อยคำที่ แม้แต่นักรบอย่างกวนอูในสามก๊กก็ยังมีถ้อยคำเลยบอกว่าอยู่ให้มีศักดิ์ศรีดีให้มีคุณค่าบ้าให้มีเหตุผลทนอย่างมีเป้าหมายตายให้มีคนจำทำให้มีคนรัก นะคือว่าอยู่ก็อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีมีศีลธรรมมีกุศลธรรมนะดีก็ให้มีคุณค่านะคือเป็นคุณค่าที่ดี นะมีความอดทนนะมีเป้าหมายนะ แม้จะตายไปแล้วคนก็ยังจำถึงคุณงามความดีได้หรือว่าสามารถที่จะเสียสละเพื่อคนที่ตนเองรักได้หรือแม้แต่หลวงคำสอนของหลวงตามหาบัวที่บอกว่าไม่บนนะอย่าบ่นมากไม่ต้องกลัว ไม่ทำชั่วไม่คิดมากรอได้คอยได้อดทนได้สงบได้เย็นได้ปล่อยได้วางได้ตื่นเบิกบานได้นะอันนี้ก็เป็นถ้อยคำใน Facebook ที่หลวงพี่ได้จำมานะหรือความเรียบง่ายของการดำรงชีวิตนั้นเนี่ยก็คือพลังที่มันซ่อนอยู่มันเป็นความสุขนะที่ เป็นสิ่งเล็กๆนะที่ค่อยๆเป็นไปเช่นเดียวกับต้นธารแห่งสายน้ำเพราะนั้นเราก็สามารถที่จะค้นหาความสุขจากสิ่งที่เรียบง่ายได้ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นนะใช้ชีวิตอย่างช้าๆเพื่อสัมผัสความงดงามนะในทุกขณะสามารถที่จะยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบต่างๆเหล่านี้เป็นต้นและดำรงชีวิตอยู่ด้วยความกล้าหาญอดทนนี่คือเนื้อหาสาระที่ หลวงพี่ได้อ่านมาในพระไตรปิฎกใน3เล่มคือเล่ม31 32และ33อย่างในเรื่องเล่มที่31ก็เป็นเรื่องราวในปฐมพลสูตรที่ว่าภิกษุทั้งหลายนะทำสี่ประการนี้อันบุคคลเจริญแล้วก็ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปนะเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ทำสี่ประการเป็นไฉนนะก็มี1การคบสัตบุรุษ1การฟังพระสัทธรรม1การกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย1การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม1เหล่านี้เป็นต้น นะภิกษุทั้งหลายทำสี่ประการนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วก็ทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อ บรรลุถึงโสดาปัตติผลคือ บรรลุโสดาบันนั่นเองนะหรือใน เรื่องราวนะของ เอกปุคละบาลีนะเดี๋ยวคุณพี่อ่านเล่ม31ให้ฟังก่อนแล้วกันนะ ก็จะมีในถ้อยคำของปฐมพลสูตรว่าภิกษุทั้งหลาย ทำสี่ประการนี้อันบุคคลเจริญแล้วก็ทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผลทำสี่ประการเป็นไฉนก็คือการคบสัตบุรุษหนึ่งนะการฟังพระสัทธรรมหนึ่งการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายหนึ่งนะ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหนึ่งภิกษุทั้งหลายทำสี่ประการนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลก็คือบรรลุซึ่งโสดาบันนั่นเองนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของปฐมวัชชีสูตรนะที่เป็นเรื่องราวของการเห็น ในความจริงอันประเสริฐนะความจริงแท้นะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้ายังไม่เห็น ยังไม่ซาบซึ้งยังไม่สามารถปฏิบัติได้ยังไม่เข้าไปในจิตในใจก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารแต่ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วเข้าใจแล้วปฏิบัติได้แล้ว ภพใหม่ก็ไม่มีแล้วก็ย่อมสิ้นซึ่ง วัฏฏะสงสารแล้วก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่31นี้นะในหน้า438นะซึ่งก็จะมีถ้อยคำว่า เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง เราและเธอทั้งหลายได้ท่องเที่ยวไปในชาตินั้นๆตลอดกาลนาน อริยสัจสี่เหล่านี้เราและเธอทั้งหลายเห็นแล้ว ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพถูกถอนขึ้นแล้วมูลแห่งทุกข์ถูกตัดขาดแล้วบัดนี้ภพใหม่ไม่มี นะคือแบบว่า นิพพานนะคือ สิ้นซึ่งวัฏฏะสงสารแล้วต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะหรือในเรื่องราวในเล่มที่32นะซึ่งเป็นเรื่องราวของเอกปุคละบาลีนะที่ว่าบุคคลนะที่เกิดมานะมีความเกื้อกูลนะต่อชนเป็นอันมากนะอนุเคราะห์โลกนะ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะก็มีอยู่ใน เอกปุคละบาลีนะที่ว่าภิกษุทั้งหลายบุคคล ผู้เอกเมื่อเกิดขึ้นในโลกนะย่อมเกิดขึ้นเพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะก็จะมีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้หรือแม้แต่ในเรื่องราวของการเป็นไปโดยการแผ่ประโยชน์เกื้อกูลในเบื้องต้นนะด้วยความมีเมตตาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่32นี้นะโดยเฉพาะในเอกปุคละบาลีก็อยู่ในหน้าที่154บรรทัดที่4ก็จะมีถ้อยคำว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เอก เมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก นะเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลกอนุเคราะห์โลกนี่ทั้งสัตว์ทั้งมนุษย์ทั้งพืชพันธุ์ นะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย การพูดถึงเทวดา ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อไม่ใช่เรื่อง งมงายในพระไตรปิฎกมีอยู่หลายเล่มกล่าวถึงเรื่องของเทพเทวดาแม้แต่พระพุทธองค์ก็ยังสร้างห้ามภิกษุตัดต้นไม้ใหญ่ เพราะจะเป็นการรบกวนรุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ นะรุกขเทวดาน่าจะมีอยู่รอบตัวเรา นะซึ่งถ้าเราปฏิบัติไปเราจะสัมผัสได้นะแล้วในคราวใดที่เราเกิดความ อับจนติดขัดขัดสนเนี่ยบางครั้งคุณความดีของเราบุญกุศลของเราเนี่ยเทพเทวดาท่านเห็นใจท่านก็ ช่วยเหลือเราได้นะเพราะฉะนั้นในเอกปุคละ บาลีนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่เกิดขึ้นมาเพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความสุข นะเพื่ออนุเคราะห์แก่โลกใบนี้เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นรวมถึงการแผ่เมตตานะก็เป็นในเรื่องราวที่มีความสำคัญก็อยู่ใน พระไตรปิฎกเล่ม ที่32ในหน้าที่154หรือการเป็นผู้น้อมใจไปด้วยศรัทธานะศรัทธาแห่งคำสอนก็อยู่ในหน้าที่357นะหรือการแผ่ประโยชน์เกื้อกูลนะด้วยความเมตตาในหน้า102บรรทัดที่8เหล่านี้เป็นต้น นะหรือการใส่ใจโดยแยบคายนะที่จะพินิจพิจารณาถึงความดีความชั่วที่ความชั่วทั้งหลายเราก็จะหลีกเล้นห่างหนี ละทิ้ง และประพฤติแต่สิ่งที่เป็นความดีหรือเป็นกุศลกรรมเหล่านี้เป็นต้นก็จะเป็นเนื้อหาในพระไตรปิฎกเล่มที่32เพราะนั้นในชีวิตคนเรานั้นเนี่ยการที่เกิดมาครั้งหนึ่ง นะได้เป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแล้วก็เราก็พึงที่จะได้ใช้โอกาสอันสำคัญนี้ในการที่จะสั่งสมคุณงามความดีนะให้ดีที่สุดนะ ก็เป็นไปเนื้อหาของเอกปุคละบาลีนะต่อไปในเล่มที่33ก็จะเป็นในเรื่องราว เล่มที่33นี้เนี่ยก็จะเป็น ในเรื่องราวของ สมาปฏิวัตินะซึ่งในสมาปฏิวัติเนี่ยมันจะมีอยู่17พระสูตรนะใน17พระสูตรเนี่ยก็ จะเป็นเรื่องราวของความเป็นผู้ฉลาดนะในสมาบัตินะการดำรงในสมาธิความเป็นผู้ซื่อตรงนะ ในพระสูตรที่1เป็นเรื่องฉลาดในสมาบัติในพระสูตรที่2ก็เป็นในเรื่องราวความเป็นผู้ซื่อตรงอ่อนโยนพระสูตรที่3ก็จะเป็นเรื่องความเป็นผู้มีขันตินะอดทน พระสูตรที่4ก็เป็นเรื่องราวของความเป็นผู้มีวาจาอ่อนหวานนะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต้อนรับแขก พระสูตรที่5เป็นเรื่องราวของความไม่เบียดเบียนนะ พระสูตรที่7ก็เป็นเรื่องการคุ้มครองทวารในอินทรีย์คือระวังในเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจนะหรือพระสูตรที่8เป็นเรื่องราวของการศึกษาอบรม นะพระสูตรที่9ก็เป็นเรื่องราวของการมีสติมีสมาธินะพระสูตรที่10ก็เป็นในเรื่องราวของการปฏิบัติในสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานพระสูตรที่10ก็เป็นเรื่องราวของศีลสมบัติ นะ12นี่ศีลสมบัติ13นี่ก็เป็นเรื่องราวของศีลวิสุทธิ์นะ14ก็เป็นเรื่องราวของความเพียรที่ สมควร15ก็ไม่ท้อถอยในความเพียรและพระสูตรสุดท้ายคือพระสูตรที่17ก็เป็นเรื่องราวของความมี สติสัมปชัญญะพระสูตรเหล่านี้นะก็จะนำพาเราไปสู่สุคติ โลกสวรรค์นะด้วยความเพียรชอบนะ การที่เราอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะ มีความเพียรก็จะ บรรลุธรรม นะอันเป็นแดนเกษมได้เหล่านี้เป็นต้นมีหลักธรรมที่ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ในเนื้อหาสาระนะที่เราได้คุยมานะถึงเรื่องราวของความเรียบง่ายในการดำรงชีวิตความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะการ ค้นหาความจริงของชีวิตตามหลักธรรมของอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะหรือความเป็น ผู้ที่ มีคุณค่าในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลนะความเป็นผู้ที่มีความเจริญงอกงามในจิตใจ นะที่เบิกบานแจ่มใส นะมี ความปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นนะสามารถที่จะดำรงตนดำรงชีวิตนะถึงแม้ ในระยะเวลาของการใกล้ สู่วาระสุดท้ายของชีวิต ก็มีความเบิกบานและเข้าใจถึงภพภูมิที่เราจะต้องไปในภพภูมิที่ดีเพราะอาศัยกุศลกรรมทั้งหลายที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมานะทั้ง การ ปฏิบัติในบุญกิริยาวัตถุ10ไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาหรือการวางตัวที่ดีมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะดำรงชีวิตนะอยู่ กับความเป็นจริงของธรรมชาติคือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะมีความ จิตไม่ขุ่นมัวมีความ เบิกบานแจ่มใสนะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ใน ปณิหิตะอัจฉวัคนะว่าภิกษุทั้งหลาย นะเปรียบเหมือนห้วงน้ำใสสะอาดไม่ขุ่นมัว นะบุรุษผู้มีจักษุ ยืนอยู่บนฝั่ง ก็พึงเห็นหอยโข่งและหอยกาบบ้างก้อนกรวดและกระเบื้องถ้วยบ้าง ฝูงปลาบ้างซึ่งเที่ยวไปบ้างตั้งอยู่บ้างในห้วงน้ำนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะน้ำไม่ขุ่นฉันใดภิกษุก็ฉันนั้น เหมือนกัน จักรู้ประโยชน์ตนบ้างจักรู้ประโยชน์ผู้อื่นบ้างจักรู้ประโยชน์ทั้งสองบ้าง จักทำก็จะให้แจ้งซึ่งคุณวิเศษอันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถอันยิ่งกว่า ด้วยจิตที่ไม่ขุ่นมัวนะนี่ก็อยู่ในปณิหิตะอัจฉวัคเดี๋ยวพี่ขอดูเล่มที่32หน่อย ใน เนี่ยในปณิหิตะอัจฉวัคนะที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้กล่าว ก็จะมีถ้อยคำ อยู่ใน พระไตรปิฎก เล่มนี้ว่าในหน้า79ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนห้วงน้ำใสสะอาดไม่ขุ่นมัวภิกษุผู้มี จักษุยืนอยู่บนฝั่งพึงเห็นหอยโข่งและหอยกาบบ้าง ก้อนกรวดและกระเบื้องถ้วยบ้างกระเบื้องถ้วยหมายถึงว่าอาจจะมีกระเบื้องถ้วยมันแตกอะไรต่างๆเนี่ยเห็นฝูงปลาบ้างซึ่งเที่ยวไปบ้างก็คือแหวกว่าไปตั้งอยู่บ้างอยู่แบบอยู่ไม่ได้เคลื่อนที่นะหินกรวดอะไรพวกเนี้ยนะในห้วงน้ำนั้นข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะน้ำไม่ขุ่นฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันจักรู้ประโยชน์ตน รู้ประโยชน์ผู้อื่นจักรู้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งตนทั้งของผู้อื่นจักกระทำให้แจ้งถึงคุณวิเศษอันเป็นความรู้เห็นอย่างประเสริฐ อย่างสามารถด้วยจิตที่ไม่ขุ่นมัวเพราะนั้นที่พระองค์ทรงตรัสว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้ผ่องใสนั้นจึงถือเป็นความประณีตนะแห่งถ้อยหลักธรรมคำสอนพุทธองค์ในชีวิตของคนเรานั้นเมื่อเกิดมามีชีวิตเช่นนี้นั่น พึงมีความกตัญญูอย่างมากพลันต่อบิดาและมารดานั้นย่อมงดงามประพฤติตนนอบน้อมและถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ไม่ตีตนเสมอท่าน มีปัญญาแยกแยะความชั่วดีอย่างดีพันมีสติเป็นเครื่องยึดมั่นยึดเหนี่ยวตนมีศีลมีกัลยาณธรรมที่ดียิ่งน้อมใจในทุกสิ่งด้วยศรัทธาทุกแห่งหนบำเพ็ญสมณธรรม ในใจตนด้วยความภาคเพียรและ